สนับสนุนข่าวรอบวันโดย ยาสีฟันซอล Intensive Gum Care แพทย์เผยอาการสายันสัญญาน่าห่วง มะเร็งตับกระจายตัวมากขึ้น ไตเริ่มเสื่อมสภาพ สั่งจับตาดูอาการรายวันกทมวอนคนกรุง หกหมื่นแปดพัน คนเร่งทำหนังสือยืนยันสิทธิ์เลือกตั้งนอกเขต รับเลือกตั้งสำคัญถึง สี่ ครั้งปีหน้า กรมศุลกากรรวบสาวภูฏานคาสนามบินสุวรรณภูมิพร้อมยาเคมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท สารภาพชายอินเดียจ้าง สองหมื่น บาทขนเข้าไทย
มีข่าวจากทางการไฟฟ้านครหลวงมาแจ้งให้ทราบนะครับมีช่องทางให้บริการกันแบบ smart smart นะฮะ
ครับ
เอ็ม อี เอ Smart Life นะฮะแอปพลิเคชันเป็นแอปใหม่บนสมาร์ทโฟนนะฮะเพิ่มช่องทางให้บริการและอำนวยความสะดวกสำหรับทุกท่านในการใช้ไฟฟ้าจุดเด่นก็คือว่าผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถลงทะเบียนโดยใช้เลขบัญชีแสดงสัญญาและรหัสเครื่องวัดเพื่อตรวจสอบค่าไฟฟ้าและกำหนดชำระค่าไฟฟ้าแล้วก็มี คิว อาร์ Code และก็ Barcode นำไปชำระเงินที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้โดยไม่ต้องใช้ใบแจ้งค่าไฟฟ้า
อืมอืม
นะฮะนี่ฮะโหลดจากแอปเลยและในแอปมันจะมีบาร์โค้ดให้เลยนะฮะ ก็ใช้เลขบัญชีแสดงสัญญาและรหัสเครื่องวัดใส่ลงไป แล้วก็โชว์มือถือนี้ไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็มีบาร์โค้ดยิงเลยจ่ายเงินตรงนั้นเลยนี่ฮะสะดวกสบายมากนะฮะและมีระบบนำทางพร้อมแผนที่ที่มีความละเอียดนะครับแล้วก็ยังแจ้งไฟฟ้าขัดข้อง เรื่องร้องเรียนด้วยภาพถ่ายโดยไม่ต้องแจ้งรายละเอียดของสถานที่กฟน.ก็สามารถรู้พิกัดจากภาพถ่ายในแอปพลิเคชัน
ครับ
คือแจ้งอะไรก็ตามแต่นะฮะไม่ต้องบอกเลยว่า หมู่บ้านไหนไฟดับนะฮะเขาจะมาเลย
อ๋อ
นะฮะมาตามแอปเลย นี่ครับสนใจก็ดาวน์โหลดได้นะฮะที่ App Store บนระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
นี่สะดวกมาก
ครับ
อ่า
อ่ะมีข่าวความคืบหน้าวงการฟุตบอลนะฮะหลายทีมหลายเรื่องกับนักเตะหลายคนเพราะว่า
อุ้ย
ตลาดซื้อขายของต่างประเทศเนี่ยเขาจะปิด สามเอ้ยวันนี้ที่อะไหรนะ
วันนี้วันที่สอง
สอง สองใช่ไหม
เอ้ย
ก็จะตลาดนักเตะเนี่ยก็จะปิดตรงกับเวลาของประเทศไทยตอนประมาณสักหกโมงเช้า
ใช่วันที่สอง ของวันพรุ่งนี้เหรอ
ของวันพรุ่งนี้
อ๋อเหรอ
ฉะนั้นหลังจากหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้เนี่ยก็พอจะสรุปได้แล้วนะครับว่าทีมไหนจะได้ตัวนักเตะคนไหนไปบ้างนะครับที่ต้องจับตาดูสำหรับคืนนี้นะฮะ
อะไรฮะ
อาร์เซนอลยื่นซื้อเมซุตโอซิลจากเรอัลมาดริดสี่สิบสองจุดห้า
อุ้ย
ล้านปอนด์
โอ้โห
เมซุตโอซิลแล้วทำท่าว่า
เมซุตโอซิล จะได้เหรอ
เรอัลมาดริดอาจจะขายด้วยเพราะเรอัลมาดริดเพิ่งได้แกเรตเบลไปนะฮะ
อ๋อได้แล้วใช่ไหมฮะ
ในขณะ ได้แล้ววันนี้เรอัลมาดริดเปิดตัวแกเรตเบลแล้วนะฮะ มูลค่า แปดสิบหก ล้านปอนด์ สี่พันสามร้อย ล้านบาท
อือหือ
แล้วเปิดตัวที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเนี่ยมีคนเข้าไป สองหมื่น คน
อือหือ
ดูการเปิดตัวแกเรตเบล
โอ้โห
นี่ฉะนั้นคืนวันนี้แกเรตเบลเปิดตัวกับเรอัลมาดริดไปแล้วนะฮะเรอัลมาดริดจะขายเมซุตโอซิลให้กับอาร์เซนอล
อ่า
สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์หรือไม่
หรือไม่แล้วก็
แล้วล่าสุดมาดริดยื่นซื้อหลุยส์ซัวเรส สี่สิบห้า ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูล
อ้าว
ฉะนั้นคืนนี้วัดใจ
เรอัลมาดริดเหรอ
ใช่
โอ้โห
คืนนี้วัดใจว่าลิเวอร์พูลจะขายหลุยส์ซัวเรสหรือเปล่า
เมื่อคืนหลุยส์โซเลสเมื่อวานนี้หลุยส์หลุยส์โซเลสเพิ่งจะไปดูวันแดงเดือด
เพิ่งจะไปดูวันแดงเดือด
นั่งกระอีกระอ๋อกับเมียอยู่
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะโอ้โหก็เห็นคนภาคยังบอกเลยว่าสงสัยไม่ไปแล้วล่ะอยู่ลิเวอร์พูลแหละ
ใช่ อาจจะมาดูนัดสุดท้ายก็ได้ แล้วยังไม่หมด
แล้วแมนยูอ่ะแมนยูมีอะไรบ้าง
ยังไม่ แมนยูมีข่าวว่าคืนนี้จะซื้อเฟเลนี่นะฮะ
เว้ย
แล้วก็มีข่าวว่าซื้อเฟเลนี่แล้วก็อาจจะแย่งซื้อเมซุตโอซิลกับอาร์เซนอลด้วย
เลอโอ้โห
โอ้เดี๋ยวดูคืนนี้พรุ่งนี้เช้าหกโมงเนี่ยรู้แน่
อืม
คืนนี้คุณธีระน่าจะอดนอนนะเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางหน้าเว็บ
ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวดูก่อน
อ้าวก็มีเรื่องของเกี่ยวกับโอ้โหพระสงฆ์องค์เจ้าเยอะนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็มีข่าวคราวใช่ไหมฮะว่าพระลูกศิษย์หลวงปู่สุภานะครับหลวงปู่สุภาอายุหนึ่งร้อยสิบเก้าปีอดีตเจ้าวาดวัดสิริศีลสุภาราม
ครับ
อืม
ที่เพิ่งจะมรณภาพไปนะครับก็ลูกพระลูกศิษย์เนี่ยไปแจ้งกองปราบให้ช่วยตรวจสอบเงินในบัญชีของหลวงปู่ เพราะว่าพระลูกศิษย์บอกว่ามีการถอนไปยี่สิบสองล้าน
อืม
นี่นะฮะ
อืม
แล้วก็ข่าวที่โด่งดังก็คืออะไรหลวงปู่พุทธอิสระกับหลวงพี่น้ำฝนใช่ไหมฮะ
ครับ เออ
ล่าสุดวันนี้หลวงปู่พุทธอิสระก็ให้ท่านเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยไปแจ้งความนะฮะไปแจ้งความกับทางด้านของตำรวจพระนะครับก็คือหลวงพี่น้ำฝนนั่นแหละ
ใช่
ที่พา บรรดาเจ้าหน้าที่อะไรเข้าไปขอตรวจฉี่ พระในวัดอ้อน้อยแล้วก็ถูกทางเจ้าอาวาสปฏิเสธนะครับวันนี้ทางด้านของ
ครับ
หลวงปู่พุทธอิสระจากวัดอ้อน้อยก็ให้เจ้าอาวาสไปแจ้งความฮะ
อืม
อืม
ไปแจ้งความฐานอะไรก็ฐาน อะไรอ่ะเอ่อ บุกรุกข่มขู่
ข่มขู่ อืม
นะฮะแล้วก็อะไรละเมิดสิทธิ์ นี่ฮะ โหนี่ถึงกับถึงโรงพักเลยนะฮะแจ้งความเลยนะฮะ
แจ้งความเลยนะ
แจ้งความเลยซึ่งทางด้านของเอ่อหลวงพี่น้ำฝนเขาก็บอกเขาก็ทำไปตามที่มีหนังสือมาจากสำนักงานพระพุทธในจังหวัด ก็ก่อนจะไปตรวจที่วัดนี้ก็ก็ไปตรวจที่ วัดในเขตอำเภอเมืองสามสิบแปดวัดบางเลนสามสิบแปดวัดดอนตูมสิบแปดวัดนครชัยศรีสามสิบหกวัดสามพรานยี่สิบสี่วัดพุทธมณฑลหกวัดกำแพงแสนสามสิบแปดวัดทุกวัดเจ้าอาวาสให้ความร่วมมือให้ไปตรวจฉี่เรียบร้อยนะครับ
อืม
แล้วก็ทางด้านของหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าตรวจที่วัดตัวเองก่อนด้วยซ้ำไปนะฮะวัดไผ่ล้อมอ่ะตรวจก่อนเลย
อืม
อืม
แล้วทำไมมาตรวจที่วัดนี้ ไม่ได้
ครับ
ครับ
อ่า
แต่ว่าหลวงปู่พุทธอิสระบอกว่า คณะที่มากับหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยมันจะมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่ง
อ่า
แล้วก็กล้องวงจรปิดในวัดก็จับภาพได้แล้วหนึ่งในวัยรุ่นที่มาด้วยเนี่ยก็เป็น เป็นบุคคลที่มีส่วนพัวพันกับเรื่องของยาเสพติด
อ่า
นะฮะ แล้วก็
ก็เลยไม่ยอมให้ตรวจ
ไม่ยอมให้ตรวจคือพูดง่ายๆคือ หลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยไม่ให้ราคาหลวงพี่น้ำฝนนะ
อืม
อืมอืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยประเด็นที่หลวงพี่น้ำฝนเคยโดนตรวจสอบเรื่องคดีรถหรูอะภาษีรถหรูอะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นหลวงปู่พุทธอิสระก็ออกมาพูดแรงนะ คือเหมือนกับสองฝ่ายนี้ก็ไม่ถูกกันมาก่อน
เออ
นะฮะ
เอาเลยฮะเต็มที่เลย ท่านหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลายเล่นกันให้ถึงฝั่งฮะให้อะไรนะฮะให้สุดซอยเลยนะ
ให้สุดซอย
ให้สุดซอยนะฮะอย่าเกี้ยเสียนะครับ ในเมื่อหลวงปู่พุทธอิสระไม่ยอมนะฮะ
อืม
หาว่าพระอีกฝ่ายหนึ่งพระวิญญาธิการเนี่ยพาวัยรุ่นที่ติดยามาตรวจพระได้ยังไง
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดพวกนั้นเขายัดยาให้กับวัดนี้ทำยังไงล่ะหลวงปู่บอกไปแจ้งความเลยฮะ
อืม
แจ้งความเลยแล้วก็ทางด้านของหลวงพี่น้ำฝนก็ชี้แจงไปสู้กันในชั้นของโรงพักเลย ให้เต็มที่เลยเอากันถึงโรงถึงศาลเลย อย่ายอมกันนะฮะ พลังเยอะ พระพวกนี้พลังเยอะเล่นเต็มที่เลย
เต็มที่
อยู่จังหวัดเดียวกันแท้ๆ
เราจะเป็นสื่อคอยจับตาดูนะฮะเรื่องนี้ต้อง ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบที่มันมันไม่ชอบมาพากลนะ
อืม
อืม มีความคืบหน้าคดีของนายสันติภาพเพ็งด้วงหน่อย
ครับ
อืม
เพราะว่าวันนี้เนี่ย
ในบอล
นายบอลไปขึ้นศาลนะฮะแต่ว่าไปขึ้นศาลไม่ใช่คดีฆ่าคุณเอกยุทธ์นะ
อ้าว
ไปขึ้นศาลในคดีที่ร่วมกับคุณเอกยุทธ์ทำร้ายร่างกาย
อ่า
รองผู้จัดการร้านคาราโอเกะ ตอนตอนเดือนธันวาคมปีห้าห้านะฮะ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยศาลได้มีการนัดตรวจพยานหลักฐานคดีนี้นะครับ ศาลเนี่ย ตรวจพยานหลักฐานกรณีที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้องคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรกับพวกอีกสองคนคือนายก้องการุณศรีประสานและนายสันติภาพเพ็งด้วงนะฮะ กรณีที่วันที่สิบเก้าธันวาคมปีห้าห้า จำเลยกับพวกร่วมกันกระทำผิดนะฮะทำร้ายร่างกายนายจตุพลมังกรทองรองผู้จัดการร้านคาราโอเกะ ซิตี้แถวแถวถนนประดิษฐ์มนุธรรม
อืม
นะฮะตอนนั้นก็ยังจำได้เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าศาลก็ บอกนะครับว่า กรณีของนายเอกยุทธ์นั้นเสียชีวิตแล้วก็ให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความนะครับ แต่วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยได้มีโอกาสพบนายสันติภาพหรือนายบอลฮะระหว่างที่อยู่ในห้องพิจารณาผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงกรณีที่ คุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์อดีตทนายความคุณเอกยุทธ์เนี่ยส่งทนายความผู้หญิงเข้าไปคุยในเรือนจำ
อืม เออ จริงไหม
จริงไหมคุณอัชราแสงขาวเนี่ยนะฮะ ปรากฏวันนี้นายบอลเนี่ยนะฮะยอมรับนะฮะว่า มีทนายความผู้หญิงเนี่ยมาพบจริงแต่ตัวเองเนี่ยจำชื่อไม่ได้เป็นการมาเยี่ยมตามประสาคนรู้จัก และหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจบชนมาสอบปากคำเพิ่มเติมตอนนี้ยังยืนยันในคำให้การเดิม
อืม อืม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 
นะฮะ แล้วก็กรณีที่นางสาวอัชราแสงขาวทนายความแถลงข่าวว่าตัวเองรับสารภาพว่าฮาร์ดดิสก์กล้องวงจรปิดเอาไปฝังดินไว้นั้นขอไม่พูดถึงให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปสืบข้อเท็จจริงเอาเองว่าตัวเองเคยร่วมงานกับนายสมชายจิตปรีดากรจริงหรือไม่ ผู้สื่อข่าวถามว่าที่เขาบอกว่ามีการ ว่านายสันติภาพเนี่ยถูกเบี้ยวค่าจ้างสามล้านบาทอันนี้จริงไหมสันติภาพบอกว่าไม่ขอตอบเดี๋ยวก็รู้เอง เมื่อถามว่าถ้าคดีขึ้นสู่ศาลแล้วจะรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าคุณเอกยุทธ์หรือจะปฏิเสธ นายบอลบอกว่าขอดูก่อนนะฮะ
อ่า
คือ ก็ยัง
แบ่งรับแบ่งสู้เหรอ
กักกักอยู่อ่ะเออ
อ่าอ่าเอาสิ
ยอมรับว่ามาพบจริงนะฮะ
อืม
แล้วก็ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับบอกว่า วันนี้เนี่ยคุณอัชราแสงขาวทีมทนายความของคุณสุวัฒน์เนี่ยก็เดินทางมาพูดคุยกับนายสันติภาพในห้องพิจารณาคดีด้วยคุยกันใช้เวลานานประมาณสิบห้านาทีฮะ หลังจากคุยเสร็จผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามนะฮะแต่ว่าคุณอัชราก็ปฏิเสธไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดนะฮะ
อืม
นี่ฮะ
นี่ฮะนายสันติภาพนี่อยู่ในเรือนจำสักระยะหนึ่งแล้วการรับสารภาพก็ดูจะเลือนหายไป
อืม
<laughs> เอาละสิฮะ เออ
แล้วที่ตำรวจมาแถลงข่าวบอกว่า คุณอัชรากับสันติภาพไม่ได้ไปพบกันเนี่ย
อืม
มันคืออะไร
นั่นน่ะสิฮะ
อืม
มันคืออะไร
อืม
อ่ะ มาดูคลิปดีกว่า
อ่ะ ปิดท้ายนะครับปิดท้ายคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่
ครับ
เกิดขึ้นที่จีนนะฮะหรือไม่ก็ไต้หวันเนี่ยนะฮะ
อืม
อยู่ๆมีก้อนหินก้อนใหญ่นะครับที่อยู่บนยอดเขาอยู่มาโอ้โหนานแบบหลายปีนะฮะอยู่ๆมันก็ตกลงมาที่พื้นนะฮะ ตกลงมาที่พื้นแล้วก็เกือบที่จะทับรถคันหนึ่งที่วิ่งอยู่แถวนั้นนะฮะลองดูครับ
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
อือหือ
โอ้โห
โอ้เราเห็นก้อนนี้ฮะ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหดูฮะ
โอ้โห
รถคันนี้รถคันสีขาวนี่โดนดินดันมา ดูนะฮะ โอ้โหเห็นไหมฮะ มาอีกเลนหนึ่งเลยอ่ะ
มาอีกเลนหนึ่งเลย
ปัดมาเลยอ่ะ
แล้วดู
โอ้โห
อีกนิดเดียวนะ นี่มันมันกิ้งกลับไป
ตอนที่ถูกดินดันมาเนี่ยแสดงว่าเคราะห์ดีนะ
เออ
ดินช่วยดันรถออกมา
เออใช่ใช่ ไม่อย่างนั้นแล้วก็โอ้โห ใหญ่มากนะฮะ
ตกลงมาได้ไง
ฝนตกไงใช่ไหม โอ้โหแล้วลงมาเป็นก้อนเลยอ่ะ
รถลาก็แล่นอยู่เยอะเหมือนกันนะ
โอ้โหอันนี้โชคดีมาก แขวนพระอะไรเนี่ย แต่คงไม่ใช่หลวงปู่พุทธอิสระ ลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ